นี่มาเด้อ มีซื้อก๋วยจั๊บมานอนแล้วก็มาปรุงเพิ่มนี่ใส่ไข่พะโล้เพิ่ม ไข่พะโล้เซเว่นเด้เพิ่มแล้วก็ใส่หมูสับไปลงไปอีกนี่ วันนี้ไปกินก๋วยจั๊บยวนร้านระพีพร ครัวหนองหมากปาม ป่าน้องบัว กินแล้วก็ติดใจน้ำซุปอร่อย อือหือ ก็เลย ซื้อมา แล้วก็มาปรุงเพิ่มเนาะ ซื้อมากินแรงต่อนี่ใส่หมูสับลงไป อืม แล้วก็มีเนี่ย ปูอัด อืมแล้วก็มีแหนม นี่แหละแนวกินมื้อนี่แนวกินแรงนี่ นี่ซ้ำเนี่ย ก๋วยจั๊บ แซ่บตัวละ นี่เป็นไข่พะโล้ของ เซเว่นเด้เนี่ย นี่ ก๋วยจั๊บระพีพรอร่อยมากแอมมากแอม กินกับปูอัด ปูอัดกินกับวาซาบิเนาะ มากินเลย หิว หิวมาก มามา เพราะถ้าได้เปลี่ยนสุดทำงานอยู่ นี่ อาหารวันนี้ก๋วยจั๊บแล้วก็ปูอัดวาซาบิ อืม กินง่ายบ่ อืมวาซาบิ อืม หินดัง กินวาซาบิแบบหินดัง อืม อืม หินดังมาก กินกันไปเนี่ย แซ่บอยู่เด้ ไปจับ ใส่ หมูสับลงไปเพิ่มคือคือก๋วยจั๊บน้ำซุปยังมันแซ่บไปแล้ว โอเคใส่หมูสับลงไปคล้ายๆไปลงไปอีกซื่อๆ กินห่อนๆฝนตกบางเทียง ตกแห้งแห้ง ตกบางเทียงมาสวดหนึ่ง อืม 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 แซ่บวันนี้ใส่ใส่หมูสับลงไปบักหลาย อืมไข่พะโล้เพิ่น ไข่พะโล้จะเป็นยังไงเนาะไข่พะโล้ยางมะตูมค่ะนะของเซเว่นนี่ ก็จะเป็นอย่างนี้ไข่พะโล้ยางมะตูม จีราพรเปกาลี ผู้ใดอีกน้องดินทราย พ่อทราย หนูวามาเด้อ กินก๋วยจั๊บ <coughs> สดร้อนๆแก้โควิดซะหน่อย อืม วันนี้อบรมแล้วกับไปกินข้าวเที่ยงอยู่ร้านครัวละพี่อันยวน นั่น ยิงกระมวล ธัญดามาเด้อ ปูอัดเบนโตะ ยี่ห้อเบนโตะของอันเซเว่นไหม อืม ก็จะกินอย่าง อืม กินปูอัดแล้วก็หินดัง ตาเสียบค่ะ แต่ค่ะน้องไส้ว่า คุณครูอรไทยมาด้วย กินกระมวลมาเด้อ อืม นัวนัว <coughs> ห่อน เห็นปะ <coughs> โอ้ย ปวดฐานทั้งกินทั้งเบา อืม เราเราต้องกินแล้วก็ลืดก่อนค่อยพูด อืม อร่อย ไม่ได้ใส่หยังเพิ่ม ไม่ได้เติมอหย่างเติมแต่หมูสับกับอันนั้น กับไข่พะโล้ แล้วก็เติมน้ำ นิดหน่อย น้องม่อนว่าแสบเนาะแสบแสบม่อน ถ้าแสบค่ะแม่กินหยังกะแสบเบิด อีหลี ว่าถ้าเฮามีความสุขในการกินเนาะอ๋อไอ้เนาะอันคู่น้อย อืม ซุปเล็กหน่อยมันกลับมาไปคู่น้อย ซุ่มเด็กหน่อยอันบ้านสันหน่อยไปเหตุงานกรุงเทพ กลับมาหรือยัง อืม ขี้ข้านเห็นแล้วกินมาเนี่ย เป็นฝนตกๆเป็นเมียกๆแบบเป็นไม่อยากเขาคั่ว อืม แต่บ้านนั้นก็ได้ไปอุ่น ไปอุ่นเล็กน้อย ทางของฝุ่นมาเด้อทางของฝุ่น อืม ใส่หมูสับ อืม ไข่พะโล้นี่ไข่พะโล้เซเว่นเด้อ มื้อนี้สิเฮ็ดไข่พะโล้อยู่ดอก ต้มกินเองไข่พะโล้ให้มันแบบดำๆ ให้มันเป็นแบบว่า สมุนไพรเขาน้ำเขาเนื้อคักมา อืม ยังเลยค่ะแม่ยังว่าท่านกลับเป็นบ่ แต่ไก่กลับมาแล้วค่ะอือหือ ใกล้จะเปิดเทอมแล้วเนาะผู้ใดก็ได้เนาะ อืม ใส่กระดูกหมูที่แซ่บนะ อันนี้ใส่ หมูสับมันเหลืออยู่ในตู้เย็น อือหือ หือ กินวาซาบิแล้วเฮียแตก เฮียแตกเฮียแตก อืม แม่บอกอีแซกเอาของทะเลมาฝากแน่ แม่แน่เขาจะไป เขา จะไปกันจะไปทะเลกัน ค่อยกลับมาอืม ป้ามันจะไปเที่ยวทะเลต่อ หรือคักแถบ จะบอกมันเอา ปลาหมึกแข็งมาให้อยู่ ไปแต่กี้กินกับข้าวเหนียว ฟาร์มี่ จารุวันมาเด้อ แหนมไม่ต้องกินหรอกเนาะ ถ้ากินปูอัดกับนี่ก็สิอิ่มดอก ก๋วยจั๊บอร่อย ว่าอร่อยเทียหรอ มากน้ำซุป ว่าต้องปรุงอย่างเลย อืม กินยาแก้ปวดแข้วก็ใครแน่ อืม มันนัว อืม ไข่พะโล้ของเซเว่นก็ต้องเป็นแซ่บเนาะ เขาเฮ็ดแซ่บอีหลี เขาก็เฮ็ดได้วะ ไข่พะโล้แบบข้างในเป็นยางหมักตูมไหม ไข่พะโล้ข้างในเป็นยางหมักตูม คือดิ้นอย่าดิ้นนะ ไข่พะโล้อย่าดิ้น อืม นี่ ไข่พะโล้มันเลื่อนไปเลื่อนมา สุดท้ายก็เสียเท่าคือเก่านี่เห็นปะ มีความเป็นยางหมักตูม อืม อืม อิ่ม น้องเกียงก็กินหลายเติบน้องสาวก็กินหลายเติบเนาะ โอเค ตอนนี้เขาก็จะไปกินน้ำกัน วิตามินซี ผสมคอลลาเจน อืม กินทางหูดัง เกือบสมัคร โอเคนะไปแล้ว ขอบคุณที่รับชม